องค์หนึ่งชื่อว่าสุเทพได้หลงรักนางมัทนา มัทนาไม่สนใจเลยทำให้สุเทพโกรธ
นี่เจ้าไม่รู้เรื่องไงหรือว่าข้าอกหักอยู่
เทพบริวารจะเอาอกเอาใจท่านสุเทพอย่างไรก็ไม่ถูกใจเท่านางมัทนา
ไปไป รำไปก็ไม่สวยเหมือนนางมัทนาหรอก
รสของสุเทพชื่อจิตตรสได้พบกับนายมายาวิน ชวนมายาวินกลับไปหาสุเทพเพื่อทำเสน่ห์ใส่มัทนา
ทำยังไงให้นางมัทนามารักข้า
ข้าจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นเองว่า ทำไมนางมัทนาถึงไม่รักท่าน
โอเค
ชาติที่แล้วท่านเป็นกษัตริย์หลงรักนางมัทนา ท่านไปสู่ขอนางมัทนา แต่พ่อของนางมัทนาไม่ยกให้ ท่านยังให้ข้าทำเสน่ห์อีกไหม ทำยังไงนางมัทนาก็มารักท่านจากกรรมชาติที่แล้ว
ได้ ลองเถอะ อย่างน้อยข้าก็ได้เห็นหน้าของนางมัทนา เรียกนางมัทนามาให้ข้าที
นางมัทนาเดินอยู่ในสวน มายาวินทำมนต์สะกดใส่มัทนา ไร้สติก็ได้เดิน ก่อนจะเดินไปหาท่านสุเทพ มายาวินได้บอกกับมัทนาว่า
สุเทพถามยังไงให้ตอบไปแบบนั้น
ว่าไงมัทนาจะรักพี่ไหม
จะรักหรือไม่รักก็แล้วแต่ท่านแหละ
นี่พี่รักเจ้าจริงๆนะ
ท่านจะรักหรือรักไม่จริงก็เรื่องของท่าน ข้าตามใจท่านทุกอย่างเลย
ทำไมถึงนางมัทนาจึงตอบแบบนี้
ก็ข้าบอกแล้วไงว่านางมัทนาไม่มีสติ จะให้ข้าทำอย่างไร
ปลุกนางมัทนาขึ้นมาเถอะ
ลุกขึ้นมาจะไม่โอเคนะ
ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ลองดู ข้าไม่อยากบังคับจิตใจนาง
นั้นมายาวินก็ได้ปลุกมัทนาขึ้นมา
ทำไมข้ามาอยู่ที่นี่ ที่นี่ที่ไหน
หยุดหยุดหยุด ข้าเรียกเจ้ามาเอง ข้าชอบเจ้า ข้าเลยอยากให้เจ้ามาหาข้า
ฮะ เรียกข้ามาทำไม นี่คือลักพาตัวมาชัดๆ อย่าเลย ท่านอย่ามายุ่งกับข้าเลย อย่างน้อยก็มีคนรักท่านมากกว่าข้า
อ่าอ่าอ่าข้ารักเจ้าจริงๆนะ เจ้า ข้าตามใจเจ้า เจ้ามีแฟนแล้วเหรอ ถึงไม่สนใจข้า
ไม่มีแต่ไม่เอา
ได้ มัทนา ข้ายอมไม่ได้หรอก ที่เห็นเจ้าลอยหน้าลอยตาบนสวรรค์ ข้าจะให้เจ้ารับรู้ถึงความเจ็บปวดของข้า ข้าจะให้เจ้า ข้าจะให้เจ้าสัมผัสถึงความเจ็บปวดของความรักบ้าง ข้าจะสาปให้เจ้าลงไปอยู่บนโลกมนุษย์ให้เป็นดอกอุปชกะตลอดเวลา หนึ่งวันหนึ่งคืนในคืนวันเพ็ญ จนกว่าเจ้าจะมีความรัก เจ้าจะได้เป็นมนุษย์ตลอดไป เมื่อไหร่ที่เจ้าเจ็บปวดจากความรัก ให้เจ้าเรียกข้า เดี๋ยวข้าจะลงไปช่วยเอง
หลังจากนั้นมัทนาได้กลายร่างเป็นดอกกุหลาบ ท่านฤาษีมาเจอก็ได้ทำพิธีขอไปอยู่กับเสนได้ออกมาในป่าและเห็นสัตว์ ได้มาออกมาล่าสัตว์
เจ้าไปหาฤาษี ข้าจะพบฤาษี
เดี๋ยวท่านชัยเสนจะมา ได้ลูกสาวข้าทำอาหารอร่อยนะ
ข้าชอบผู้หญิงคนนั้นจังเลย
ข้าชอบผู้ชายตนนั้น ต้องทำยังไงดี
เอาวะ ข้าก็ชอบเจ้าเหมือนกัน
นั้นท้าวไชยเสนมาขอนางมัทนากับฤาษีก็มีความรำพึงกับตัวเองเล็กน้อย ความรักเหมือนโรคาบันดาลให้ใจมืดมนและไม่ยนอุปสรรคใดๆ ความรักเหมือนโคถึกกำลังคึกผิงขังไว้ ก็โลดจากโคกไปบ่ยอมอยู่ ณ ที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่งบ่หวนคิดถึงเจ็บกาย หลังจากนั้นท้าวไชยเสนพานางมัทนากลับไปยังเมืองไปอยู่ที่อุทยานสวน จันทีรู้ว่าท้าวไชยเสนกลับมาแล้วเลยใช้ให้นางค่อมเข้าไปเก็บดอกไม้ในสวน
เข้าไปในสวนไม่ได้
หลังจากนั้นนางจันทีเลยไปหาท้าวไชยเสน
เสด็จพี่กลับมาตั้งนานแล้วทำไมถึงมาอยู่ที่อุทยาน
ข้าจะอยู่ตรงนี้แล้วทำไม
ติดสาวล่ะสิ
เธออย่าไปว่าเขาเลย
เสด็จพี่อย่าไปว่าเขาเลย
จันทีเธอจำไม่ได้เหรอว่าเราไม่ได้รักกัน เสด็จพ่อของเราสนิทกัน จะทำสัญญาแต่งงาน ข้าก็เลยแต่งงาน ข้าเจอคนที่รักแล้ว เจ้าไม่มีสิทธิ์มาโวยวายอะไรกับข้า ข้าก็เลยแต่งงานตามสัญญาแล้ว
หลังจากนั้นนางจันทีโกรธเลยเขียนจดหมายส่งไปหาพ่อของนางจันทีให้ยกทัพมาตีท้าวไชยเสน ไชยเสนกำลังสู้รบกับพ่อของนางจันที มีคนมาบอกท้าวไชยเสนว่านางมัทนาป่วยไม่สบาย
เธอเป็นใครมาทำอะไรที่ในสวน
มัทนาเรียกข้ามาที่นี่เอง เพื่อจะให้ข้าทำเสน่ห์ใส่ท่าน
จากนั้นนางจันทีก็ได้มาพบ
เสด็จพี่ข้าบอกท่านแล้วว่านางมัทนาเป็นนางงูพิษ
ท้าวไชยเสน
เรากลับมารักกันเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ข้าไม่ได้ไร้สติขนาดนั้น มันคนละเรื่องกัน ข้าจะไปฆ่าพ่อเจ้าเหมือนเดิม
หลังจากนั้นพราหมณ์ขอพบท้าวไชยเสน มาสารภาพกับท้าวไชยเสนว่าเรื่องทั้งหมดนางจันทีเป็นคนสั่งให้พราหมณ์ทำ ไชยเสนตกใจสั่งฆ่านางจันทีและทหารของตน แต่ทหารของท้าวไชยเสนไม่กล้าประหารนางมัทนา ปล่อยให้นางมัทนาเดินเข้าป่าไปอยู่กับพระฤาษี ท้าวไชยเสนไปสู้รบกับพ่อจันทีและประหารพ่อจันทีให้นางจันทีทูลหัวของพ่อนางจันทีกลับเมือง หลังจากสงครามท้าวไชยเสนก็ออกตามหานางมัทนา สามอาทิตย์ที่ผ่านมานางมัทนาก่อกองไฟเพื่อเรียกสุเทพให้ลงมาช่วยนาง เทพก็ลงมาและชวนนางมัทนากลับไปอยู่บนสวรรค์ นางมัทนาบอกว่าไม่ได้ข้ามีผัวแล้วข้าจะมีผัวสองคนไม่ได้ หลังจากนั้นสุเทพโกรธมากจึงสาปให้นางมัทนากลายเป็นดอกอุปชกะตลอดชีวิต เทพก็ลงมาและชวนนางมัทนากลับไปอยู่บนสวรรค์ นางมัทนาบอกว่าไม่ได้ข้ามีผัวแล้วข้าจะมีผัวสองคนไม่ได้ หลังจากนั้นสุเทพโกรธมากจึงสาปให้นางมัทนากลายเป็นดอกอุปชกะตลอดชีวิต โอเค ธนาบอกไปว่าทำยังไงก็ได้ให้ผัวของข้ากลับมาง้อข้า ที่นางมัทนากลายเป็นดอกอุปชกะ ท้าวไชยเสนก็มาเจอพอดี ท้าวไชยเสนก็เสียใจมากที่เห็นนางมัทนาเป็นดอกกุหลาบตลอดชีวิต